สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โอไปตลาดมาค่ะ แล้วก็ไปเจอนี่แก้วมังกร นึกออกขึ้นมาได้ว่าเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นน่ะเขาทำซาชิมิปลามากุโระจากเปลือกแก้วมังกรค่ะ ก็เลยเอ้ย เอามาลองทำดีกว่า มาดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า แล้วก็ทำไปพร้อมๆกัน ทำให้เพื่อนๆดูด้วย โอก็ไม่เคยทำนะ ไปดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมค่ะ โอ้มีแก้วมังกรอยู่2ลูกนะคะฉันซื้อมา2ลูกนี่ โอ้ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างแล้วเขาก็ให้ปอกเปลือก ปอกเปลือกของเปลือกนะ อย่าเพิ่งปอกเปลือกของลูก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปอกแล้วเราค่อยเอาเปลือกมาปอกทีหลังอีกทีนึงอ่ะ มันน่าจะปอกยาก ก็ปอกเปลือกของเปลือก แบบนี้ ตัดไอ้พวกนี้ออก ปอกเสร็จแล้ว ผ่าเลย มีดไม่คมเลย เดี๋ยว เราไม่ได้สนใจเนื้อนะวันนี้เราจะเอาเปลือก นี่แบบนี้ เฮ้ยแต่เนื้อก็กินนะ เนี่ยมันออกมาเป็นแบบเนี้ย เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นคิดค้น พบเจอวิธีทำเนื้อปลาเลียนแบบเนื้อปลามากุโระ ถามว่าปลามากุโระคือปลาอะไร โอ้ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้น ประเด็นคือ เปลือกมันกินได้แล้วเราจะทิ้งทำไม ใช่ไหม ก็ต้องลอง แล้วถ้ามันอร่อยด้วยก็จะยิ่งดีเลย เขาก็กินเลียนแบบซาชิมิก็คือปลาดิบที่คนญี่ปุ่นเขาเอามาแบบ มาหั่นเป็นแผ่นๆเนี่ย แผ่นคล้ายๆแบบนี้แหละ จิ้มกับซีอิ๊วโชยุ ซีอิ๊วญี่ปุ่น แล้วก็มีวาซาบิเขียวๆเผ็ดๆเนี่ย กินน่ะ เขากินกันแบบนั้น แต่โอไม่มีวาซาบิหรอกวันเนี้ย มีแต่ซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์ แต่ประเด็นคือ เราอยากรู้ว่ามันกินได้ไหมแล้วรสชาติมันเป็นยังไงมากกว่าได้แล้ว ไหนลองล่อแร่ขาวๆนี่ออกดิ ทำให้มันเหมือนเนื้อปลา แบบนี้ ต่อไป เอาไปต้ม อ่ะ ไปตั้งน้ำอยู่เมื่อกี้นี้ นี่เขาก็ให้หั่น เป็นชิ้นๆแบบนี้ เตรียมตัวเอาไปต้มค่ะ มันก็เหมือนอยู่นะ สำเร็จ เหมือนเนื้อปลาเลย นี่น้ำร้อนเดือดแล้ว เราก็จะเอาเนื้อ ปลาแก้วมังกรของเรา ไปต้ม เนื่องจากเป็นซาชิมิ เราก็เลยจะใช้ตะเกียบ เป็นอุปกรณ์จะได้เรื่องไหมเนี่ย ใส่ลงไป ก็จะไม่เป็นปลาดิบอีกต่อไป จะเป็นปลาสุก เขาบอกว่า ต้มให้ เนื้อมันใสๆ แบบไหนใสก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไป โอ้มีจานแนวญี่ปุ่นด้วย <laughs> ไงล่ะ ใครให้มาไม่รู้ ไม่ได้ซื้อหรอก โอ้ยเดือดแล้ว เดือดแล้วน่าจะใช้ได้ เอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ ออกมาเป็นแบบนี้ บังเอิญมีซีอิ๊วอยู่ เหมือนนะ เหมือนเนื้อปลาดิบเลยอะ เดี๋ยวตะเกียบตะเกียบ เราต้องลองชิม น่าจะหนีบยากอยู่อะหลังจากต้มแล้วนะคะ มันก็ยังเป็นเมือกเมือกอยู่นะ ถ้ามันดิบมันก็น่าจะกินได้นะ นี่มันนิ่มหน่อยนึง มันไม่มีรสอะไรเลย มันเป็นเหมือน เนื้อปลานั่นแหละ แต่มันไม่คาว แปลก เพราะว่าปลามันจะคาวๆแล้วเนื้อมันก็จะกรึบๆใช่ป่ะ อันนี้มัน อาจจะเป็นเพราะโอต้มนานไปนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ มันก็เลยไม่กรึบ แต่มันก็ไม่ได้ว่านิ่มเละนะ แต่มัน ถ้ามันกรึบกว่านี้เห็นไหมมันยืด ใช้ได้เลยอะ จิ้มกับซีอิ๊วอร่อย คราวหลังคราวต่อไป ใครซื้อแก้วมังกรมากิน อย่าทิ้งเปลือกนะคะเอามาทำแบบนี้ ดีดีดีงาม เดี๋ยวจะเอาให้พี่ก๊อฟกิน แล้วให้พี่ก๊อฟดูว่ามัน ทายว่าอะไร ใช้ได้ ไม่คาวเหมือนเนื้อปลา เหมือน confirm มากุโระป่ะไม่รู้ แต่เคยกินวา ซาชิมิเนื้อแบบนี้แหละ กูด ไปทำกันดู บ๊ายบาย ใช้ได้เลยเนี่ย